คุณพ่อคุณแม่ถามกันมาหลายบ้านเวลาจะเข้ามาฉีดวัคซีนวัย 9 เดือนคือวัคซีนตัวไหน จริงๆ วัคซีน 9 เดือนถึง 1 ปีมีวัคซีนที่ให้ฉีดกันมี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกคือวัคซีนหัดหัดเยอรมันคางทูมและตัวที่ 2 คือวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ วันนี้อยากมาแชร์วัคซีนไข้สมองอักเสบ JE นะคะ คุณพ่อคุณแม่โรคไข้สมองอักเสบ JE คือโรคของการติดเชื้อไวรัส Japanese Encephalitis Virus หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า JE ค่ะ ไวรัสตัวนี้ก่อให้เกิดอาการไข้ซึมชักรวมถึงมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบรุนแรงได้ มักทำให้เกิดอาการความพิการของเด็กน้อย หลังจากการติดเชื้อไปแล้วจะเกิดการพิการทางสมอง เห็นไหมคะว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงมากๆ แต่โชคดีมากๆค่ะที่เชื้อไวรัสตัวนี้ปัจจุบันในประเทศไทยเรามีการฉีดวัคซีนอย่างแพร่หลาย แนะนำให้เด็กน้อยทุกคนที่อายุ 9 เดือนถึง 1 ปีได้รับการฉีดเข็มที่ 1 นะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นก่อนแล้วหลังจากนั้นมีเข็มที่ 2 ตามมาในช่วงอายุ 2 ขวบถึง 2 ขวบครึ่งค่ะ ถ้าเกิดฉีดได้ครบทั้ง 2 เข็มก็ไม่จำเป็นต้องกระตุ้นอีกเลยนะคะ ยกเว้นเราเดินทางในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะมีการติดเชื้ออาจจะต้องกระตุ้นเข็มที่ 3 ค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าโรคนี้เป็นโรคที่อันตราย ร้ายแรง แต่โชคดีมากป้องกันได้ ตัววัคซีนปลอดภัยไม่ค่อยมีอาการไข้ค่ะ หรือถ้ามีก็มีไข้ต่ำๆประมาณ 24-48 ชั่วโมง หลังจากนั้นไข้ก็จะหายไป ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ขอให้ทุกคนมาให้ครบตามนัดนะ คุณหมอตามมาเรียกปรึกษาเจอกันคุยกัน หรือจะแวะมาที่คลินิกก็ได้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย